สวัสดีครับผมนายแพทย์ชัยวุฒินะครับ เรื่องจากสิวเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับมีความซับซ้อนในการดูแลรักษานะฮะ ร่วมกับ ผู้ที่รักษาก็มีคำถามนะ คนไข้ก็จะมีคำถามมากมายที่เกิดขึ้นนะครับผมก็ได้รวบรวมคำถามต่างๆที่เป็นปัญหาของคนไข้นะครับ มาตอบ ในคราวเดียวกันนะครับโดยรวบรวมทำเป็นคลิปออกมามีหลายตอนด้วยกันนะครับ แต่วันนี้เป็นตอนแรกๆนะเป็นตอนแรก เคยเจอกันแต่ใน Facebook นะครับ ที่เห็นก็เป็นรูปการ์ตูนเป็นโลโก้ของตัวผมนะครับไม่เคยเห็นตัวจริงวันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับได้มาเจอกันและหวังว่าจะได้เจอกันในครั้งต่อไปในคลิปถัดๆไปนะครับ สำหรับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง การรักษาสิวที่ดีและฉลาด ทำอย่างไรนะฮะ การรักษาสิวที่ดีและฉลาดนั้นก็คือการรักษาที่ เริ่มต้นรักษาเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นสิวครั้งแรก รีบรักษา แล้วรักษาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ อย่างถูกวิธี และเข้าใจ ระหว่างนั้นก็ ระหว่างที่รักษาอยู่ ก็ ศึกษาหาความรู้เพื่อที่จะปฏิบัติตนได้ถูกต้อง และ เมื่อสิวดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ ป้องกัน เฝ้าระวังไม่ให้สิวกลับมาเป็นซ้ำรุนแรงอีกนะครับ คนที่เริ่มเป็นน้อยๆก็ถือว่าโชคดีกว่าคนที่เป็นรุนแรงเป็นเรื้อรัง ยาวนานนะครับเพราะว่า ถ้าในรายที่เป็นรุนแรงเรื้อรังหรือเป็นมายาวนาน สิวกระจายทั่วๆอยู่ในร่างกายนะครับ การรักษาอาจจะต้องใช้หลายวิธี การทายากินยาฉีดยา ทรีทเมนต์เจาะกดเลเซอร์ กว่าจะหายได้อาจจะต้องทำหลายอย่าง เสียเวลานะใช้เวลาเยอะในการรักษาอาจจะหลายเดือน เสียเงินนะครับเสียเงินจำนวนมาก ยิ่งถ้าหากเลือกวิธีการรักษาไม่ถูกขั้นตอน นะเพราะไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของขั้นตอนการรักษา ก็จะยิ่งทำให้เสียเงินมากเข้าไปอีก นอกนั้นก็ยังเสียผิวหน้านะฮะ อาจจะเสีย ผิวของร่างกาย เกิดความไม่สวยงามเกิดรอยดำรอยหลุมถาวร รอยแผลเป็นนูนต่างๆนะฮะ นอกจากนั้นบางคนก็อาจจะเสียโอกาส ในการทำงานดีๆ เสียโอกาสในเรื่องความรัก หรืออื่นๆนะครับที่ต้องอาศัย รูปลักษณ์ความสวยงาม ของร่างกายนะครับในการประกอบการงานนั้นๆนะฮะ ดังนั้น การป้องกันไม่ให้สิวกลับมาเป็นซ้ำรุนแรงอีกถือว่าเป็นวิธีที่ดีและก็ฉลาดที่สุดนะครับ แต่การจะทำให้ได้ถึงจุดนี้ได้ ต้องอาศัยการเรียนรู้มากมายนะครับหลายอย่างทีเดียว การเรียนรู้นั้นก็จะเกิดขึ้นในตอนที่ท่านได้รับการรักษาสิวครั้งแรก ถ้าหลายคน คิดไตร่ตรองศึกษาหาความรู้ ก็จะได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้ที่จะเอาไปใช้ ป้องกันสิวเฝ้าระวังสิวอีกในอนาคต แต่ถ้าเรารักษาโดยที่ไม่คิดอะไรนะครับรักษาไปง่ายๆไม่ใส่ใจอะไรมากมาย ก็ มักจะประสบปัญหา สิวกลับเป็นซ้ำหรือบางรายเป็นรุนแรง รุนแรงเท่าเดิมหรืออาจจะมากกว่าเดิมอีกนะครับทำให้การรักษานั้นยิ่งยากและซับซ้อน ขึ้นไปตามลำดับนะฮะ สิ่งที่ท่านต้องศึกษาในระหว่างที่เข้ารับการรักษาสิวครั้งแรก เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ คร่าวๆก็จะมีดังนี้นะครับ อันแรกก็ต้องเข้าใจถึงการเกิดของสิว การ ลุกลาม ลักษณะการแพร่กระจายของสิวนะฮะ ถ้าท่านเข้าใจส่วนนี้ก็จะมีประโยชน์ในการที่จะดูแลตัวเอง และป้องกันในอนาคต เข้าใจการรักษาวิธีต่างๆว่าเมื่อเป็นสิวแล้วเป็นน้อยๆมีวิธีรักษาแบบไหนเป็นมาก รักษาแบบไหน วิธีแต่ละอย่าง ต้องทำอะไรก่อน มีขั้นตอนที่เหมาะสมนะครับ ทำวิธีนั้นวิธีนี้ก่อน ถ้าเลือกผิดขั้นตอนผลอาจจะได้ไม่ดีอาจจะมีผลข้างเคียงเสียเงิน มากเกินกว่าความจำเป็นนะครับ นอกจากนั้นก็ต้องทราบข้อดีข้อเสียของวิธีรักษา แต่ละอย่างด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถศึกษาได้นะฮะ ระหว่างที่รับการรักษาอยู่เราก็จะได้คำแนะนำข้อปฏิบัติต่างๆในการดูแลตัวเอง ในการใช้ยาไม่ว่าจะเป็นยากิน ว่าใช้ยังไงนะฮะ หรือว่ายาทาต้องใช้ยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เมื่อเรารักษาสิวจนหายดีแล้วนะครับสุดท้าย เราก็ต้องเข้าใจ ว่าเราจะป้องกันสิว การแพร่กระจายของสิว และ จะเฝ้าดูเฝ้าติดตามสิวที่จะเกิดขึ้นใหม่ ได้อย่างไร นะก่อนที่จะลุกลามรุนแรง กลับไปเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิมนะฮะเหล่านี้สามารถศึกษาได้นะครับไม่ยาก ทั้งหมดที่กล่าวมาคร่าวๆนั้นนะครับผมได้ทำเป็นคลิปวิดีโอในตอนถัดๆไป อธิบายไว้ละเอียดทะลุปรุโปร่งนะครับในทุกแง่ทุกมุมเรื่องของสิว ถ้าท่านสนใจก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะฮะตามหัวข้อต่างๆนะครับ เมื่อมีความรู้ที่ดีปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับสิวก็ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่โตอะไรอีกต่อไปนะครับไม่ต้องเสียเงิน เสียเวลา ต้องเจ็บตัวหรือว่า ต้องเสียผิวหน้าผิวกายเกิดความไม่สวยงามขึ้นเกิดแผลเป็นรอยหลุมรอยดำขึ้น และที่สำคัญคือไม่เสียโอกาสไม่เสียโอกาสในหน้าที่การงานที่ดีไม่เสียโอกาสในเรื่องความรักนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเลือกยา